สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินค่ะ วันนี้แม่จินจะชวนทำแกงเหลืองสับปะรด กุ้งนะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้ง กุ้งอันนี้ อันนี้เนี่ยแต่แกะนะคะ แกะ แกะผ่านะคะ ผ่าเอาเส้น ขี้มันนะคะ ขี้กุ้งนะดึงออกนะคะ จะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็จะมี มีน้ำตาล เกลือ น้ำปลา กะปิ กะปิ แล้วก็น้ำมะนาว เครื่องแกงเหลืองนะคะ เครื่องแกงเหลืองนี่ก็จะมี ส่วนประกอบก็มีพริกนะคะ พริกแม่แม่จินใช้พริกสดนะคะ พริกสดแล้วก็พริกสดสีแดงนะคะ แล้วก็มีกระเทียม มีหอม มีเกลือนะคะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ ตำ ตำให้ให้ละเอียดนะคะ ก็ขาดไม่ได้ก็สับปะรดนะคะ สับปะรด เดี๋ยวเรามาดูสับปะรดนี่ต้องใช้สับปะรดที่ ที่ยังไม่สุกจัดนะคะ ที่สุกหำๆนะคะ มันจะได้มีรสชาติที่ เปรี้ยวอมหวานนะคะ หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานนี่แหละค่ะ นะคะ อย่างนี้นะคะ ต้องเอาไม่สุกจัดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะจะจะหั่นยังไงนะคะ เดี๋ยวปอกเลยนะคะ ปอกสับปะรด ปอกสับปะรดนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็ ปอกนะคะ ไม่ใช่หั่น ปอก ปอกไปเรื่อยๆจนหมด จนหมดทั้งลูกนะคะ เสร็จแล้วเรามา มาหั่นนะคะ อย่างนี้นะคะ หั่นอย่างนี้นะคะ หั่นอย่างนี้นะคะ หั่น หั่นเฉียงอย่างนี้นะคะ หั่นเฉียงอย่างนี้นะคะ ไม่ ไม่ต้องบางมากนะคะ หั่นเฉียงอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องให้ติดไส้นะคะ หั่นเฉียงไป อันนี้มันจะสับปะรดนี่มันจะฉ่ำนะคะ ถ้าถ้าหากว่าสุกมากนี่มันจะ ออกรสชาติหวานไปนะคะ แล้วก็ เนื้อมันจะสีไม่สวยด้วยนะคะ ถ้าเราใช้สับปะรด สุก สุกประมาณนี้นะคะ ต้องต้องหั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ถ้าหากว่าบางคนเขาทานที่ดิบๆมากๆนะคะ ยังแข็งอยู่เนี่ยก็ต้องหั่นบางๆนะคะ แต่สูตรของแม่จินนี่ต้องเอาขนาดนี้นะคะ นี่ได้แล้วเครื่อง ครบ ครบนะคะ เดี๋ยวค่ะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ น้ำใส่ใส่พอประมาณก่อนนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำสับปะรดก็จะออกมาด้วยนะคะ แล้วเราก็เติมเครื่องนะคะ เครื่องนี่ใส่ประมาณ สองช้อน สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะ สองช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็ใส่กะปิไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กะปิ แล้วก็ตั้ง ตั้งให้เดือดให้ให้เครื่องกับกะปิ เข้ากันนะคะ ตั้งให้เดือดให้กะปิกับเครื่องเข้ากัน เดือดแล้วก็เครื่องเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเบาไฟหน่อยก่อน เบาไฟหน่อยก่อน เครื่องเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่ ใส่สับปะรดที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่สับปะรด ทีนี้สับปะรดใส่หนึ่งลูกเลย ก็เปิดไฟ เปิดไฟให้แรงขึ้นหน่อยนะคะ แล้วก็ ปิดฝา ให้สับปะรดสุกนะคะ ให้สับปะรดสุก มาดูกันนะคะ อ่า เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้ว สับปะรดสุกแล้วนะคะ นี่ สับปะรดสุกทีนี้เรามาใส่กุ้งนะคะ กุ้งกุ้งที่เรา แกะแล้วล้างล้างสะอาดแล้วนะคะผ่าผ่าหลังนะคะดึงเส้นออกนะคะเส้น ขี้กุ้งนะคะเอาออกนะคะ ใส่อันนี้จะใช้กุ้ง ไม่ได้แกะเปลือกนะคะเพราะว่าจะทำให้เนื้อกุ้งมันหวานนะคะ เนื้อกุ้งไม่แข็งแล้วก็หวานด้วย ใส่ไปเลย หลังจากนั้นเราก็เติม เติมน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวนี่จะเติมประมาณ สองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เติมน้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ ถ้าขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะ เกลือนะคะใส่ดอกเกลือนะคะ ก็ ไม่ต้องไม่ต้องให้ให้สุกมากนะคะ เวลาเราปิดปิดฝาหม้อไว้มันจะระอุกุ้งมันจะได้ไม่แข็งนะคะ ยังร้อนระอุอยู่ กุ้งตัวแดงก็พอได้นะคะปิดไฟได้นะคะ เดี๋ยวชิมชิม ชิมรสชาตินะคะ ชาติ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงนะคะ เอ นี่ค่ะกุ้งตัวแดงอย่างนี้ก็ก็พอเลยนะคะ เป็นว่าเสร็จนะคะ คลิปทำ แกง เหลืองกุ้ง สับปะรดนะคะอันนี้นะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แม่จินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ